เบิ่งตัวปลาครับ <laughs> โอ้บริมาณแล้วครับ มีโล่แล้วตัวนี้นะใส่โล่นะ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาดึกๆนะ มาดึกๆครับไอ้บ่อต้นสนเนาะนะครับ บ่ฮู้ว่าสิ เลิกส่ำใดน้ำเดี๋ยวลองไปเบิ่ง อีสานในกรุงนะครับหาอยู่หากินแบบ อีสานในกรุงครับเป็นบ้านเรา นี่นะครับ สายเดียวเลย โอ้โหว่ามัน มองไปมันสิบ่นะครับมันสิ โอ้น้ำบกแล้วนะครับ โอ้ น้ำบกลงหลายแล้วไหม ไปได้ยุ่งสิ น้ำบ่หลายแล้ว ลุยได้อยู่ครับ ไปลุยได้อยู่นี่ น้ำบกลงคักแล้ว ต้องไปเบิ่งข้างในว่าน้ำสิส่ำใด อ๋อบกลงคักแล้ว บ่อถนนล่าสุดนะครับ ไผสิมาก็น้ำบกลงแล้วครับ หม้องเลิกสุดก็เพียงเข่าแล้วมันก็ท่วมหลังตีน หน่อยหนึ่ง ถือว่า บกลงคักแล้ว เสาร์อาทิตย์นี้ไผสิมาก็มาได้ครับ บกลงคักแล้ว เป้าหมายเราคือบ่อต้นสน หมายเก่านะครับ บ่มีคนมาโดนแล้ว ปัญหาของเราคือ หม้องที่เรา บ่ได้เบิ่งแบตไอ้ แบต ไฟ โอ้ น้ำบกครับพี่น้อง นี่ นั่งได้แล้วนั่งได้แล้วเข้าท่าแล้ว เข้าท่าแล้วครับได้ น้ำบกลงหลายแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งของตกปลาเลย มื้อนี้คนเดียวบ่มีคนแย่งเลย ตอนนี้ก็ ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนตกเลยบ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อกี้ครับฝนลงมาก็ลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็เลยหยุดนะครับคราวหนึ่ง ไฟที่จะถ่ายคลิปไฟตัวนั้นก็บ่ได้ชาร์จมาก็เลย เหลือแค่ไฟหม้อแบตตัวนี้ บ่ฮู้ว่าสิเห็นส่ำใดนะ เดี๋ยวลองดู เห็นอยู่ดอกเนาะ
เขียดน้อย
เห็นอยู่นะ ฮะ นิ่งๆ นะครับ นิ่งๆ อยู่ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกสักพักหนึ่งว่าสิเป็นจั่งใด น้ำตอนนี้ก็มีโคลนอยู่นะ มีดินอยู่ ครับ รอขึ้นรอบสอง เมื่อกี้นี่ฝนมาว่าแต่สิตกแฮง เอาไปเอามาก็บ่ตกนะ ถ้าไผสิมาก็มาได้เด้อ บ่อต้นสน น้ำมีแต่อยู่ฝั่งนี้ มื้ออื่นถ้าฝนบ่มาเติมน่าจะเบิดแล้ว นี่น้ำฮอดนี่ แล้วนี่ ของพี่ก็ตกไปเบิดแล้ว ตรงนี้ก็แห้งเบิดแล้ว แต่ว่าก็อยากจืดๆ นะครับ ฝั่งไปพี้แห้งหมดแล้ว นี่ดังไฟได้แล้ว นี่ จืดๆ เนี่ย พอได้อยู่ แต่ว่าปลามันตะเข้าวะ แต่ว่าเพิ่งลงรอบแรก เดี๋ยวรอเบิ่งจักหน่อยก่อน กำหนดการ มื้อนี้บ่พร้อมหลายอย่างเลยมื้อนี้ มาแบบบ่พร้อม โอเค รอติดตามด้วยกันครับ อยู่เหรอ โอ้ โอ้ อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 โอ้โห บ่ใหญ่แล้วอันนี้ โอ้ โอ้ บ่แน่ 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 อัด บ่แน่ เหมือนที่เราคาดไว้นะครับ ช่วงนี้คือปลาบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะ ไซส์อยู่ประมาณนี้ นี่ ไซส์ปลาสิประมาณนี้เลย นี่ เอา เอาเบิดแล้วปะ ถือว่าได้ ถือว่าได้ ครับ โอ้ย ตัวนี้ใหญ่ ว้าว ว้าว ยังแห้งแท้เนอะ อ๋อ นี่ของใหญ่ครับวันนี้ อ๋อ ไซส์นี่เป็นโลเลย ไซส์นี่โลนะ เอาก่อนนะ ไซส์นี่เป็นโลแล้วครับ อ๋อ โอ้ ไซส์นี่เป็นโลนะ นั่นนะ ไซส์นี่เป็นโลนะครับ โอ้โหย โอ้ ตัวเดียว คุ้มเลยตัวเดียว อ๋อ เดี๋ยวจะแท็กกล้องให้เบิ่งใหญ่เลยครับ อ๋อ มาเบิ่งตัวนี้เนาะ อุ้ย คุณนะ ใหญ่บ่ ว่าอยู่เบ็ดจนคันโกง โอ้ย ยังปลายังคือสิมาแฮงอยู่ว่า ว่าอยู่ปลายังคือสิมาแฮงแท้ว่าซั่น มีโลแล้วครับ มีโลแล้ว บอกเลยว่าตัวนี้ใหญ่แฮง ว้าว ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เบิ่งตัวปลาครับ <laughs> โอ้ มื้อนี้หมานแล้วครับ มีโลแล้วตัวนี้นะ ไซส์โลนะ น่าจะบ่ต่ำกว่าโล 3 4 5 ขีดเลย โอ้ ใหญ่แฮง ตอนนี้เอาเบ็ดขึ้นนะครับ เสียบเหยื่อรอบสองแล้ว รอบสองแล้ว เดี๋ยวสิเอาเบ็ดลงรอบสอง เบิ่งนี่ครับ เบิ่งหั้นได้มาแล้วตัวหนึ่ง มันน้อยนะ เฮาก็เลยปล่อยไป เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว อ่ะ รอลุ้นกันครับ มื้อนี้เดี๋ยวน่าจะมีทีมงานนำมาอีกคนหนึ่งนะครับ เบิ่งทรงแล้วนี่ อากาศดีนะครับ มื้อนี้โปร่งใส ฟ้าสูงเลยทีเดียว น่าจะโล่งๆ แล้ว ตอนนี้ก็ 2 ทุ่ม 30 แล้วครับ กินตั้งแต่แรกๆ เนาะ ไอ้เข้าทีละสามหลัง วัดสามหลังได้เข้าติดตัวหนึ่ง <laughs> ติดบักใหญ่แล้วครับ ตัวใหญ่อะ โอ้ ได้ปลาเผาแล้วครับมื้ออื่น โอ้ ต้มดีกว่า ได้ปลาต้มแล้วครับมื้ออื่น บรรยากาศฝนกำลังจะรินๆ มื้อนี้ก็น่าจะรินอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นนะ เบิ่งทรงแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิกลับแล้วนะครับ เพราะว่าได้เวลาแล้ว เวลามีจำกัดเนาะ น้ำก็นี่ประมาณนี้ น้ำ มีแต่หม่องนี้แหละน้ำ นี่มาฮอดนี่ เทิงๆ นี่ก็เป็นดิน เป็นดินแล้ว แต่ว่าอยากเละ ถ้าแดดมื้อหนึ่งสองมื้อ มื้ออื่นนี่แห้งหมดแล้ว น้ำท่วมหลังตีนนี่แหละ เทิงๆ ย่างเข้ามาน้ำท่วมหลังตีนนี่ เลิกสุดก็บ่ถึงเข่าหรอก ครึ่งแข้ง น้ำลงแล้วครับ ผู้ใดสิมาก็วันหยุดนี่อาจจะมาได้ มีคนมาลอยกดแล้วนี่ ฮอยเขาเจ้า น่าจะมาเอาปลาไปหลายโลแล้วเด้ โอ้ ถ้าฝนบ่ตกมาเว็นกว่านี้น่าจะได้ม่วนกว่านี้ครับ แต่ว่าสิได้เวลากลับแล้วล่ะ เวลาคือ 2 ทุ่ม 40 นะครับ ฮอดห้องก็ประมาณ 2 ทุ่ม 50 ไป มื้อนี้ได้บักใหญ่ไป เดี๋ยวไปชั่งโลดีกว่าว่าตัวนี้สิได้จักกิโล ใหญ่สุดเท่าที่เคยตกปลามาได้นะครับ เริ่มเอาปลาเป็นนะครับ แต่ก่อนปลาใหญ่เอาบ่ได้ มันหลุดเนาะ เฮาวัดบ่เป็น ไป ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มนิดๆ นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ 2 ทุ่ม 40 เฮาก็สิเก็บเบ็ดกลับแล้ว ลงเบ็ดได้สองรอบนะ เพราะว่าเบ็ดปลามันกินจั่งใดบุ ปลาน้อยตอดหลายนะครับ ส่วนมากปลาน้อยเข้าแล้วก็ไอ้เม็ดโฟมหลอนมั้งไหม ปลาน้อยตอด ถ้าบ่ท้ายบ่ยกบ่เอาอะ <laughs> เล่นท้ายยกเลยอะ จั่งสิเอาขึ้น อ๋อ เดี๋ยว วันนี้ฝนก็ได้ริน ฝนได้รินนะครับช่วงนี้ แต่ว่าฟ้าสูงอยู่ก็พออันนี้ได้อยู่ พอแบบ บ่อันนี้ได้อยู่ ยุงก็มีนะครับ แต่ว่าเราเอายากันยุงมานำมื้อนี้ เบิ่งฝนก่อน ฝนรินลงมาอีกแล้ว ว่างหั้นหยุดไปแล้วก็รินลงมาอีกแล้ว แบบใดของเขาวะ เรา น่าจะได้ตกอยู่บ่อนี้อีกบ่กี่เที่ยนะครับ เราสิ ย้ายหม้องทำการแล้ว <laughs> สิย้ายหม้องอยู่นะครับ ไปอยู่บางบ่อ เดี๋ยวบางบ่อเราก็สิเป็น บ่อร้าง บ่ซั้นก็หน้าหมู่บ้านนะครับ เห็นมื้อนั้นเห็นเขาเจ้าตกปลาอยู่หน้าหมู่บ้าน เขาเจ้าใช้คันไม้แหม คันหลิวอะ ตกหลิว นั่งคุผู้ละอัน ตีขึ้นตีขึ้น เอ้า โอ้ย ว่าหากินแท้ไกลแท้ว่า บ่ต้องไปไกลตั่วนี่ว่าหน้าหมู่บ้านเลย เดี๋ยวไปเบิ่งว่า ต้องไปเบิ่งว่าเขาเจ้าตกปลาหยังครับ เรา ส่วนมากเราตกปลาบึงที่เราบ่เคยตกปลา บ่เคยตกหลิวนะครับ แต่ว่าน่าจะคล้ายๆกันนะมั้ง เดี๋ยวมารอติดตามอีกนะครับ ว่าสิได้อีกบ่ ได้บักใหญ่ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวไปชั่งโลเบิ่ง บ่ขาดโลแน่นอนปลาตัวนี้ผมว่า บ่ขาดโลแน่นอน มื้อนี้ใส่เม็ดโฟมนะครับ เม็ดโฟม ปลาแบบ ปลาไปทั่วโพดเนาะ เพราะว่าฝนตกน้ำท่วมหลาย โอ้ย รอลุ้นพร้อมกันครับ ได้เวลากลับแล้วนะครับ ได้ตัวเดียว <laughs> ขอรอเลย ได้บักเกิกใหญ่อะ ปลาแบบ ได้ใส่โลตัวเดียวเลย แบบ ขอรอเลย ใครมาตอนนี้ก็มาได้ครับ น้ำท่วมหลายปี มื้ออื่นคนน่าจะหลายนะมื้ออื่นนะ เพราะว่าน้ำบกลงหลายแล้ว ตอนนี้ย่างไว้แล้ว คือว่าท่วมแฮง บกลงหมดแล้ว เพราะว่ากลางคืนยุงสิหลาย ถ้าบ่มีลมอะ เพราะว่า น้ำมันขัง สิมีเลิกอยู่หม่องเดียวนะครับ อยู่ซื่อนี่ อยู่หม่องคลองนี่ หม่องน้ำมันไหลตาม สิมีเลิกอยู่หม่องเดียวแหละ นอกนั้นก็ตื้นเบิด ในช่วง น้ำไหล สิมีประมาณเพียงหัวเข่าอยู่หม่องเดียว นอกนั้นก็ตื้นเบิด ว้าว เต่า เต่าใหญ่ เบิ่งนี่พี่น้อง <laughs> เต่า เต่าใหญ่ เต่าใหญ่ เห็นเนาะ ตะพาบน้ำด้วยหยังอะ ยังไงเลย บ่กล้าจับอะ เหมือนมันเอาตีนเหยียบมัน มันดีนะ ตีนเหยียบมันแล้วมันแล่นใส่มันหัน มันก็ทกตีนออก เต่าหรืออิหยัง สภาพน้ำบ่ ไงเลย ตกใจหมด เคยเห็นบ่เต่าแล่นใส่คนเนาะ แล่นมาสวบกางเกงนะ กางเกงสองชั้น สวบบ่เข้า คักบ่ เต่าแล่นใส่ ตีนเหยียบมันตรงนั้น ว่าสิจับให้เบิ่งดอก จับแล้วมันแล่นใส่ก็เลยปล่อย โอ้ ใหญ่เลย ไปครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เออีสานในกรุง หาอยู่หากินแบบเออีสานในกรุง เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ กิโลนึงพอดี
พ่อมักล่าว่าจังไหน ไปธนาคารไปสิบ่